อารุณสวัสดิ์ทุกท่านตื่นนอนมาดูคลิปผมได้นะครับวันนี้พบดิวอีกเช่นเคยนะครับผมกับทางด้านของ map Escape Giant a Snake นะครับผม Obby ซึ่งเป็น map ที่ผมไปเจอมาอีกแล้วในหน้า home นะครับ ก็อยากจะมารีวิวให้คุณผู้ชมดูว่ามันสนุกไหม เพราะว่าผมอยากลองบวกกับผมกลัว <laughs> ผมกลัว snake ผมกลัวงูนั่นเองคุณผู้ชม ซึ่งวันนี้ก็ได้แขกรับเชิญเหมือน อี พี ที่แล้วนะก็คือน้องผมเองน้องโยโกะนี่ฮัลโหลก็เดี๋ยวช่องแปะหน้าเดี๋ยวช่องแปะหน้าตัวละครโยโกะไว้โยโกะคอนโยโกะไปนึงไปนึงเอาหน้ามานี่ก่อนอันนี้มานี่ก่อน
ไม่
โอเคพี่จะเอาโลโก้แปะหน้าโยโกะขอบคุณใครแหละซึ่งก็แบบนี้นะครับจะมีอยู่เก้าด่านละมั้งนับด่านแรกเลยมีเก้าด่านนะครับคุณผู้ชมซึ่งผมอันนี้เราผมยังไม่เคยเล่นหลังไมค์นะแล้วก็จะมาเล่นคุณผู้ชมดูผมจะเล่นกับน้องผมซึ่งเป็น obby ก็ฉะนั้นแล้วก็ไม่รู้ผมกลัวว่ามันจะมีงูตรงนี้ซึ่งผมแล้วว่ามันน่าจะมีงูอ่าแล้วก็อันนี้เป็น troll นะครับแกล้งคนอื่นซึ่งเราอย่าไปใส่ใจเพราะเราไม่มี Robux ไปเถอะโยโกะพร้อมไหม
อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึง
พร้อม โอเคโอเค
ไม่มันเปิดชิปล็อกไม่ได้เลย
เปิด shift lock ไม่ได้
โอเค
ได้เปิด shift lock ได้
ไม่มีอะไรหรอกคุณเดินไปเลย
โอเคคุณผู้ชมจากนั้นเราก็ทำการเดินไปนะครับทุกอย่างยังปกติผมจะหันหลังนะผมจะหันหลังโอ้เอ้ยงูงูวิ่งเร็วแล้ว
มันอยู่ไหนวะทำไมโยโกะไม่โหลด
ข้างหลังอยู่กูโอ้มีกับดักด้วยคุณผู้ชม
โอ้ my god
โอ้ โอ้อาการงูกำเริบอาการกลัวงูกำเริบอย่าอย่าทำอย่างนี้อย่าทำอย่างนี้
งูกำลังไล่ตามตูดโยโกะไว้
งูมันไล่ตามตูดที่เหมือนกันของมันของใครของมันแล้วงูมันไล่ตามอยู่อยู่อย่าอย่าวิ่งแบบ speedrun
พี่อยู่ถึงไหนวะเนี่ย
พี่ไม่รู้พี่วิ่งไปไกลมากตอนนี้พี่วิ่งไปไหนไม่รู้แต่พี่วิ่งไปเรื่อยๆพี่ไม่รู้พี่วิ่งไปเรื่อยๆนั่นหรือเปล่า checkpoint หรือเปล่าเฮ้ย checkpoint อืมรอดแล้วคุณผู้ชมโอ้งูมันเข้ามาไม่ได้โอ้เกือบแล้วไอเราก็เป็นคนกลัวงูซะด้วย <laughs> ไอเราก็เป็นคนกลัวงูซะด้วยคุณผู้ชมด่านที่สองครับคุณผู้ชม desert ด่านทะเลทรายอู้อยู่กับด่านทะเลทราย
นี่เน็ตโยโกะไม่โหลด
ซึ่ง อันไหนเดี๋ยวไม่โหลดละอ่ารอรอก่อน
ไม่โยโกะเห็นพี่ดิวยืนอยู่ที่
เอาสวย
โอเคไม่เป็นไร
ซึ่ง ไอ้ด่านทะเลทรายผมก็เดาว่าน่าจะมีงูน่าจะมีงูทุกด่านเพราะว่ามันชื่อเกมว่า Escape a Giant Snake นะคุณผู้ชมหนีงูยักษ์ซึ่งเมื่อกี้งูไม่โคตรใหญ่
คุณเห็นขอนหินตรงนั้นไหมเหมือนงูเลย
เออคล้ายจริงพี่เชื่อว่าเราเดินทะเลทรายนี้มันจะมีงูผุดออกมาจากทราย
อย่าพูดอย่างนั้นสิ
<laughs> โยกเอาจะให้เดายังไงล่ะใช่ฉันเดายังไงแล้ว
คุณเห็นฉันไหม
เห็นคุณอยู่โน่นคุณอยู่ไหมอันนี้เราจับได้ไหมก็ได้โอเคแล้วเราต้องไปไหนคุณผู้ชมมันไม่มีเส้นทางบอกด้วยผมขึ้นพีระมิดไปแล้วกัน
อ๋อไปข้างบนหรือเปล่า
ฮะเออคิดว่าน่าจะขึ้นไปพีระมิดด้านบน
เอาโยโกะติดอะโยโกะขึ้นไปบนพีระมิดไม่ได้
ฮะยูโกะเดินมานี่เหรออ๋อยูโกะ
มันโยโกะเดินผิดทาง
อ๋อยูโกะเดินมาข้างหน้านี่มันมีทางเข้าอยู่ มีทางเข้าอยู่เป็น checkpoint เป็น checkpoint เป็นด่าน ใหม่ด่าน temple เป็นด่านด่านวัดเอ๊ะมันวัดเหรอวะมันก็ไม่ใช่หรอกมันก็ไม่น่าจะเป็นอารันเป็นแบบ พวกอ่า
อันนี้ลิฟต์หรือเปล่า
เออนั่นเป็นลิฟต์โยโกะอะไรแบบว่าพวกโบราณสถานนะครับคุณผู้ชมอ่ะ กดลิฟต์นี่กดลิฟต์ส่วนโยโกะก็ bug ไปแล้วคุณผู้ชมโยโกะค่อนข้างเน็ต lag หน่อยนึงนะครับน้องผม
ก็เห็นพี่ดิวเป็นอย่างนั้นเหมือนกัน
เอาเหรอยูเห็นโยโกะเน็ต lag หน่อยนึง นี่เอ้าโอ้ด่านค่อนข้าง สั้นกว่าที่ผมคิดโอเคโยโกะที่มาแล้วอันนี้นี่เป็นด่าน cave ด่านถ้ำใช่นี่มันด่านถ้ำเฮปปี้กี้เฮปปี้กี้ ด่านถ้ำโอเค save แล้วปีนบันไดขึ้นไป อืมอู้หินโอ้คิดว่างูผมตกใจหมด
โอ้ โอ้
โอ้น้ำมัน
โอ้อะไรอะ
น้ำมัน น้ำมันรูปปั้นงูผู้ชม
โอ้นั่นมันบักแตงโม
รูปปั้นงู โอ้น้ำมันบักแตงโม
โอ้นั่นมันบัก
โอ้หลบเลยผมจุกเลยโอ้โหแม่ง ทางโคตร
มันไม่มีชิปล้ออ่ะ
มีมีกดชิปล็อกได้
ของโยโกะมันไม่มี
เอาเหรอ เอ้ย ผมหลบหินเลยนี่คุณผู้ชมเราผ่านไปแล้วนะครับตอนนี้ส่วนน้องผมอยู่นู่นน้องผมอยู่นู่นนู่นนู่นรีบไปก่อนเดี๋ยวตอม โอเคเอ้า ต้นหินชนตาย เฮ้
ดิวอยู่ไหน
เอาพี่ดูเกิดใหม่ตั้งแต่แรก
ดิวโยโกะถึงปากโยโกะถึงปากงูเลยโยโกะก็โดนหินชนตาย
เอา แล้วก็ตายเอาแล้วกูเกิดไหน
เกิดใหม่
เกิดเกิดด่านไหน
ด่านล่าสุดเลย
แล้วยูมาเกิดด่านแรกสุด
หา
โอเคคุณผู้ชมผมมาถึงตรงที่ผมตายเมื่อกี้แล้วโอเคผมรอแล้วเอ้ยโกบอดีพี่มาแล้ว
เป็นที่พี่ดิว
ต่อไปนะครับผู้ชมเราก็มาอยู่ด่านถัดไปชื่อว่า Snake Domain นะครับก็คืออาณาเขตงูนั่นเอง ดูซิอาณาเขตงูเหรอ
แล้วพี่ดิวก็ได้เจออะไรที่มันหันษา
หันษาเหรอแล้วไม่ชอบงู
หันษา
งู งู งูโอ้มีเลื่อยด้วยไม่ใช่เลื่อยมันคือขวานขวานบ้าอะไรอยู่ในเขตงู หรือว่างูสะสมอาวุธ หรือหรืองูสะสมอาวุธถามหน่อยเอ็งสะสมอาวุธเหรองู ผมหนีเลยหนีเลย หนีเลย โอเคผู้ชมผมรอดละ อ่าฮะไม่ใช่ละโอ้ยเดี๋ยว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 เพื่อนดีดี โอเคต่อไปคุณผู้ชมอยู่ตรงอ่า เป็นพื้นที่ของ ว่าพระเจ้านะครับผมคิดว่าอย่างนั้นไม่ไม่ใช่พระเจ้านี่เป็นพื้นที่กับดักชัดๆเลย ยูโกยูกำลังตามอยู่กับไป
คุณตาม มาให้ทันนะ
ใช่อ๋ออันนี้มันแท่นพระเจ้า ต่อมาเป็น trap room นะคม เป็นห้องกับดักนะครับ ห้องกับดัก เอ๊ะ รู้สึกมันจะจบเร็วไหมโยโกะ
ใช่หรอ
ที่ไม่รู้ มันรู้สึกใกล้จะจบแล้ว
หรอ
ใช่ อีกสองด่านอะ เราต้องการ escape เราต้องการเอ่อหาหนทางออกจากที่นี่ให้ได้นะครับคุณผู้ชมอาโยโกะที่มาแล้ว เอาโยโกะอยู่ไหน อันนี้ไม่ใช่โยโกะ
ไม่ใช่
<laughs> เห็นผมเห็นเขี้ยวกุดเป็นโยโกะ เขี้ยวคุณผู้ชมดู skin เขาดิเอาโยโกะเอาตกตายเลย โอเค เดี๋ยวรอ เดี๋ยวผมรีวิว skin คนนี้ก่อนคุณผู้ชม เป็นเขี้ยวกุดที่เท่ที่สุดผมเคยเห็นเลยคุณผู้ชม เป็นเขี้ยวกุดที่อ่ามี skin เกียร์ห้านะครับ แล้วก็มีคาปิบาร่าข้างบน แล้วก็ถือน่าจะเป็นแผ่นโทรศัพท์ไม่ก็แผ่นอะไรสักอย่างคุณผู้ชม <laughs> เป็นน้ำโกโก้ ด้านหลังสีหมวกลูฟี่ นี่เป็น skin ที่ดีที่สุดคุณผู้ชม เพราะฉะนั้นแต่งมาใส่นะครับ บอกเลย
อันนั้นพี่กรณ์
เอาเหรอ เอาเหรอ โอเค โอเคฮะคุณผู้ชมไป เรากระโดด เอ๊ะ กำแพงมันเข้ามาใกล้หรือว่า เอ๊ะ ใช่ กำแพงมันเข้ามาใกล้คุณผู้ชม ผมเชื่อว่าผมไม่เป็นไร ผมเชื่อว่าผมรอด โอเคคุณผู้ชมผมรอด ไม่ยากขนาดนั้นโยโกะรอดไหม
คือตาย
รอด โอเคคุณผู้ชมรอดมานั่นไงจุด save Go Go Temple วัดทอง
เดี๋ยวผมขอลองดูแบบไหนว่ามันเป็นยังไง
ได้ได้ ผมขอแวะดูสิ โอ้
นี่ไงตรงนี้เป็นลาวา
เฮ้ย เฮ้ย
นี่อะไร
เฮ้ย ผมเห็นนะ ผมเห็นอะไรในสิ่งที่ผมไม่ชอบแล้วคุณผู้ชม สิ่งที่ผมไม่ชอบมันมาถึงแล้ว
ไฟเอ็น
คือให้โยโกะนึกสภาพว่าโยโกะมาโยโกะมาตรงนี้ใช่ไหมแล้วแบบว่าโยโกะลงไปข้างล่างมันมีอ่า เหมือนอ่าถ้วยรางวัลสีทองอยู่
อืม
แล้วข้างหลังโยโกะเป็นถ้ำขนาดใหญ่ ที่รูขนาดพอดีงูตัวที่เรามันมันไล่เราอะ โยโกะคิดยังไงล่ะ <laughs> พี่แบบ อืม นั่นแหละ
อ่า
ตามนั้นเลย โยโกะอ๋อโยโกะทำนั่นอยู่เหรอ อืมงั้นเดี๋ยวผมขอลองกันแล้วกัน
ถ้าเลยพี่เจนไปก่อนเลยเลย
คืออ่ะยังไม่มีอะไรใช่ไหมคุณผู้ชมอ่ะอย่านะอย่านะ มีโครงกระดูกด้วยน่าไว้ใจไหมเนี่ย อันนี้คืออ๋อเออมันมาแล้วคุณผู้ชมมันมาแล้วผมเก็บผมเก็บผมเก็บรางวัลทองมันมาแล้วเอ้ยปากปากเอ้ยมันไล่ตูดผมมาแล้วเออตาย
ว้าว
วายมันเร็วจังวะคุณผู้ชมเร็วจัง
เพราะว่ามันคือของที่เจ้าของเว็บสร้าง
งู มันคืองู โอเคคุณผู้ชมเดี๋ยวผมเล่นใหม่กันอันนี้จริงจังแล้ว วิ่ง จริงจังแล้วจริงจังแล้วโยโกะ อย่างแรกต้องกระโดดปึ๊บ มันมาแล้วคุณผู้ชมกระโดด กระโดดกระโดดแล้วหน้าจอมันสั่นด้วยคุณผู้ชมมันแบบว่ากวนนิดๆเพราะว่าหน้าจอมันสั่นโอเคคุณผู้ชมรอดแล้ว อ่ะเร็วจัง รอดงูเร็วจัง
ธรรมดาคนมันไม่
เอ๋ มีด่านสุดท้ายอยู่นี่ Final Escape Final Escape การ
ไม่ดิวส่งลิงก์ให้แม่ดูหรือยัง
หนีรอดครั้งสุดท้าย แป๊บหนึ่งนะครับเดี๋ยว
เป็นไรไม่รีบหรอกแม่ไปตากผ้า
โอเคคุณผู้ชมการหนีครั้งสุดท้าย ก็ไม่วายที่จะต้องหนีมันอีกรอบหนึ่งคุณผู้ชม คือแบบว่าแบบผมก็ต้องหนีมันอีกรอบหนึ่งอ่ะ โคตรเบ้อเลย ให้ตายเถอะคุณผู้ชม อ่าสามสองหนึ่งเอาละปิดทาง สวัสดีจ้างู สวัสดีจ้า โหแล้วข้างหน้าเป็นน้ำข้างหน้าเป็นน้ำไปแล้วไปแล้วไปแล้วผมไม่อยู่แล้วผมไม่อยู่แล้วผมจะออกจากที่นี่ ผมไม่สนผมไม่ซ้ำผมไม่สนสวัสดีจ้าสวัสดีพี่พี่ เว้ย นี่นี่อ่ะทำเป็นปกเลยนี่แคปจากตรงนี้ไปเว้ยอย่าอย่า เอ้ยอย่า
โอ้ยโดนงูกัดตาย
อย่า เอ้ยรอด yes
พี่ดิวยังยังโดนงูกัดตาย
เอ้ยอยู่ดึงงูกัดตายเหรอ เอ้ยคุณผู้ชมชนะแล้วเราออกหนีออกจากงูได้เกมได้แล้วครับคุณผู้ชมเรียบร้อย winner ผู้ชนะ
ลูกก็โดนงูกัดตาย
ก็ ก็ ก็เกมมีมานี้คุณผู้ชม <laughs> เป็นเกมที่อ่าใครกลัวงูก็อย่าหาเล่นแล้วกันเพราะว่ามันค่อนข้างน่ากลัวเลยผมว่านะ เอาของได้ไหมเอาได้เอ้ยเดี๋ยวผมไปหาโยโกะก่อนนี่ใช้เมฆสีรุ้งไปหาโยโกะ พี่กำลังไปหาโยโกะ ทำไมเมฆสีรุ้งผมมันแปลกๆไม่หรอกมันใช้ได้เหมือนกัน นี่ฮะ
พี่ดิวกลับไปเล่นด่านงู
อย่าอย่าไม่เอา พี่จะพาไปแวะดูโยโกะพี่จะลอย
อะไร
พี่ดูรอยติด ที่ลอยหลบด่านก่อนมันจะได้แบบไม่สปอนงูอีกรอบนึงคิวขี้เกียจ โดนวิ่งไล่
Hello
โอเคโยโกะอยู่ไหน
อยู่นี่ไง
อ๋อพี่กรณ์ก็พี่กรณ์ก็บินมาหาโยโกะแล้ว เนี่ยสองคนเลย
โอ๊ยไอ้เหี้ยทำไมกูเดินอย่างเงี้ยเนี่ย
ติดติดสายลุง แกล้งโยโกะแกล้งโยโกะเลยติดสายลุง ติดสายลุงติด
เอางูหาย
ไม่งูยังไม่มีพี่จะรอโยโกะ แต่เอาสายลุงมาป่วนนิดนึง
เออ เออ เออ
โยเห็นทางข้างหน้าไหม
เอ๊ะ ไม่
พี่จะวิ่งแข่งด้วยแต่พี่จะบินแข่ง
ทำไมอยู่กับวิ่งช้า
มันจะวิ่งเร็วแล้ว
อ๋ออ๋อวิ่งเลยละ
หันไปข้างหลังกูจะเห็นงู ของพี่ดูมันไม่สปอนแล้วของพี่มันผ่านไปแล้ว <laughs> เอาแกล้งอยู่กูดิไม่ไม่หรอก เออ
เยอะ
เอาโยโกตายเอาเดี๋ยวก็เอา sorry โยโก sorry เอามามามาใหม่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 
โอ้โหกูเกิดตั้งแต่ตรงนี้เลยเหรอ
เดี๋ยว ใช่เดี๋ยวให้วิ่งเป็นเพื่อนมาเดี๋ยวให้วิ่งเป็นเพื่อน วิ่งเป็นเพื่อนถึงแม้จะไม่มีงูแล้วก็ตาม ใช่ มันไม่มีงูแล้วของพี่ดิวอะ ของยูก็ยังมีเหมือนเดิมมันของใครของมัน อะยอง วิ่ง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 ไป ไปไปไปวิ่งวิ่งเอาพี่กรณ์มาแล้วพี่เกมมารอดีแล้ว เอ้ยยังก็ผ่านแล้วเรียบร้อย
เหี้ยหัวหัวเกือบตกน้ำตาย
เรียบร้อย เรียบ เรียบร้อยยังก็ผ่านแล้วนะครับอืม ก็ จะว่าไงดีเกมมีวันนี้แหละคุณผู้ชม เป็นเกมใน obby อะเนาะ
ขึ้นยังไงวะ
มีโทรเองยัง ก็เกมมีมานี้แหละครับคุณผู้ชมก็ใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามและอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะครับผมเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับก็ใครอยากให้ผมเล่นแมปอื่นเกมอื่นหรืออะไรก็สามารถคอมเมนต์ได้ใต้คลิปนี้เลยครับผมเอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับ See you again next time and every day ครับผม